วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนผูกตัวเบ็ดแล้วก็ลูกหมุน สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะและช่วงนี้เนี่ยผมติดงานยาวมากนะครับไม่มีเวลาตกปลาเลยวันนี้เลยถือโอกาสเนี่ยมาให้ความรู้กับมือใหม่หลายๆคนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนผูกตัวเบ็ดแล้วก็ลูกหมุนนะครับจะมีหลายๆวิธีการก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PAD Fishing X2 นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคก็จะมีวิธีไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปวันนี้ไม่มีขาตั้งกล้อง <laughs> ใช้ตากล้องพิเศษโอเคทุกคนก็อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับก็ถ้ากล้องสั่นเนี่ยขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งกล้องเนาะวิธีแรกนะครับผมจะไปช้าๆนะคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยจะได้เข้าใจนะครับแต่ถ้าคนที่เก่งอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้วิธีแรกก็เอาปลายนะครับมาทาบเบ็ดตัวเบ็ดแบบนี้เนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับม้วนแบบนี้ ม้วนแบบนี้นะครับ ตรงนี้เอามาทาบเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ ทีเนี้ยตรงนี้ให้ทำมือลักษณะนี้นะนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้เข้าไปทาบปุ๊บจังหวะเนี้ยเดี๋ยวทุกคนจะงงนะ ม้วนแบบนี้นะครับแล้วก็ม้วนขึ้นอีกทีหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ ปุ๊บ เอาใหม่นะครับม้วนแบบนี้ แล้วก็ม้วนขึ้น จุ๊บ เหมือนเดิม จุ๊บ นี่นะฮะไปช้าๆนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ดึงปลายให้มันเก็บสายนะครับ อุ้ย เนี่ยดึงปลายให้มันเก็บสายแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงฝั่งนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับให้สายมันเรียงสวยๆนะทุกคน ประมาณนี้ เห็นไหม ผมแนะนำว่าให้จัดสายเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับตัวเบ็ดนะครับเพราะว่าเวลาเราตวัดเบ็ดเนี่ย มันจะได้เข้าปากปลาง่ายนะครับแล้วก็ดึงแน่นๆเลยแบบนี้ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับนี่แน่นปึ๊กเลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับจัดสายเรียงสวยๆนะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตัดปลายทิ้งเลยนะครับ นี่เรียบร้อย ประมาณนี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการต่อไปครับ บายโอเควิธีการต่อไปนะครับเราเตรียมเชือกเตรียมสายเบ็ดเนี่ยพอประมาณเนาะกะเอาว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะครับแล้ววิธีการก็คือเอาฝั่งหนึ่งทาบตัวเบ็ดเหมือนนี้แบบนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งเราก็วนกลับมาทาบแบบนี้นะครับเห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับแบบนี้นะฮะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จับตรงนี้ครับ จับปุ๊บ เอาตัวนี้พัน นะครับพันลง แบบนี้ พันลงค่อยๆพันนะครับ พันลงไป กี่รอบก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่งแน่นนะครับ ประมาณนี้วิธีนี้จะง่ายนะครับประมาณนี้เนาะปุ๊บ ทีนี้เราก็ดึง เลยครับดึงฝั่งนี้เลย ค่อยๆดึงค่อยๆจัดสายอันนี้มันเป็นสายผ้าล่มนะครับมันก็จะตีเกลียวหน่อยนึงเนาะ ประมาณนี้เนาะ ค่อยๆดึงนะครับ นี่ แล้วก็ดึงเลย ปุ๊บแบบนี้เห็นไหมทุกคน พยายามจัดสายเมนเนี่ยให้มันอยู่ด้านบนตัวเบ็ดไว้นะครับ ค่อยๆดึงค่อยๆจัดตัวสายครับ เห็นไหม แล้วก็ดึงแน่นเลยครับ ปึ๊ก ดึง ดึง ดึงเห็นไหมครับมันก็จะเรียงสวยงามเห็นไหมแน่นเลยนะ แทบจะไม่ไหลเลย เห็นไหมครับ เรียบร้อยวิธีที่2นะครับ ง่ายไหมทุกคน หลังจากนั้นเราก็ตัดปลายทิ้งครับ หวังว่าวิธีนี้คงทันนะครับวิธีนี้จะง่ายต่อการผูกมาก เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการต่อไปครับโอเควิธีการต่อไปนะครับฝั่งนี้จะเป็นสายเมนของตะขอเบ็ดเนาะฝั่งนี้จะเป็นสายที่เราผูกนะครับเราก็ม้วนขึ้นมาแบบนี้งอขึ้นมาแบบนี้นะครับงอขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จับตัวเบ็ดจับสายกับตัวเบ็ดนะครับแล้วก็พันลง แบบนี้นะครับ แล้วก็สอด เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดึงครับค่อยๆดึง ค่อยๆดึงจัดสายดีๆเนาะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้นะครับอันนี้มันเป็นสายผ้าล่มเนาะมันก็จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะไปสาธิตวิธีการผูกลูกหมุนนะครับโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับผม โอเคต่อไปเป็นวิธีการผูกลูกหมุนนะครับวิธีการแรกก็เอาปลายเนี่ยสอดเข้าลูกหมุนนะครับแล้วก็ กลับขึ้นมานะทุกคนประมาณนี้แล้วเราเอามือจับตรงนี้ไว้นะครับจับไว้แล้วก็พันขึ้นครับ1 2 3 4อ่ะสัก4รอบ5รอบ ประมาณนี้เนาะ แล้วเอาปลายสายเนี่ยกลับเข้าไปสอดนะครับ กลับเข้าไปสอดแบบนี้ ที่จริงเราจะดึงเลยก็ได้นะแต่ถ้าอยากจะให้แน่นอีกหน่อยก็เอาปลายสายเนี่ยมาสอดกลับที่เดิมเห็นไหมครับ สอดแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก็ดึงครับ ค่อยๆค่อยๆถอยลงไปอันนี้มันเป็นผ้าล่มเนาะทุกคนผมเอามาสาธิตให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม เรียบร้อย นี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการต่อไปฮะโอเควิธีการต่อไปนะครับสอดเข้าไปเหมือนเดิมนะทุกคน สอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สอดเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับ วิธีการนี้ก็จะแน่นขึ้นเห็นไหม เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พันสายเมนเนี่ยนะครับพัน ปึ๊บ นี่นะครับ ไปช้าๆนะครับ มือใหม่จะได้เข้าใจ ประมาณนี้ แล้วก็ดึงได้เลยครับ แค่นี้ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดปลายนี้ทิ้งเลยจุ๊บ ประมาณนี้เรียบร้อย เห็นไหมครับโอเควิธีการผูกลูกหมุนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็สอดสายเหมือนเดิมนะครับ สอดสายเหมือนเดิมแล้วก็ พับแบบนี้เห็นไหมพับแบบนี้นะครับ พับแบบนี้แล้วก็จับไว้ครับ แล้วก็พัน ขึ้นไปครับ พันเข้าไปหาตัวเบ็ดครับ แบบนี้ แล้วก็สอด ห่วงนี่เลยปึ๊บ สอดห่วงนี่ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆดึงค่อยๆจัดสายนะทุกคน เนี่ยค่อยๆจัดสายไปนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยแล้วก็ตัดปลายทิ้งครับ แค่นี้ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เรียบร้อยวิธีผูกตัวเบ็ดผูกลูกหมุนก็มีวิธีการประมาณนี้ที่ผมยกตัวอย่างมานะครับก็มีอีกหลายวิธีนะโอเคทุกคน โอเคครับผมทุกคนสำหรับวิธีการผูกตัวเบ็ดแล้วก็ลูกหมุนนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่หลายๆท่านนะครับแล้วก็มือเก่าด้วยนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูเอาไปลองฝึกดูนะครับฝึกบ่อยๆจะได้เป็นก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักตกปลามือใหม่ทุกๆคนแล้วก็มือเก่าด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูไปให้กลุ่มตกปลาดูด้วยนะครับโอเคก็ถ้าชอบอยากให้ผมมาทำคลิปความรู้แบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันด้วยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะไม่มีเวลาตกปลาเลยคิดถึงทุกคนมากเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันอยากตกปลามากโอเคไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย